ครีมชีสราคาประหยัดทำเองง่ายๆได้ที่บ้านต่อยอดได้หลากหลายเมนูห้ามพลาดนะคะ ก่อนรับชมคลิปวิธีการทำฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง papeega Channel ค่ะวันนี้ปาจะชวนเพื่อนๆไปทำครีมชีส อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าครีมชีสเนี่ยตามท้องตลาดราคาค่อนข้างสูงนะคะ วันนี้ปาก็เลยมีวิธีการทำครีมชีสราคาประหยัดมาฝากค่ะวัตถุดิบมีเพียงสองอย่างหาได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็พอดีมีนมที่มันใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะเป็นนมสด แบบไขมันสูงนะคะ มันใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะปาก็เลยจะนำเอามาทำครีมชีสค่ะทำเก็บไว้ทานนะคะ สามารถนำครีมชีสไปต่อยอดได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ นำนมนะคะใส่หม้อไว้เลยค่ะ ปริมาณนมค่ะก็หนึ่งลิตรนะคะ พอดีทานไม่ทันค่ะซื้อมาเยอะเกินไป เทนมใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตั้งไฟเลยค่ะจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างที่นมอยู่บนเตาค่ะก็หมั่นคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นนมมันจะติดก้นหม้อได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มนมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่านมมันจะร้อน ระดับความร้อนก็ให้พอนมร้อนก็พอนะคะไม่ต้องร้อนจัด นมสดที่เลือกใช้นะคะให้ใช้เป็นนมสดที่มีไขมันสูงค่ะ นมสดแบบไขมันต่ำหรือนมสดแบบพร่องมันเนยใช้ไม่ได้นะคะ เพราะการทำครีมชีสค่ะเราต้องการไขมันจากนมนะคะ นี่ค่ะแล้วตอนนี้นมเริ่มร้อนแล้วนะคะแต่เราไม่เอาร้อนจัดนะคะอย่างที่บอกเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะวิธีการทำครีมชีสแบบง่ายๆค่ะปาจะใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนได้นะคะแล้วก็คนค่ะ หลังจากใส่ น้ำมะนาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าไอตัวน้ำนมเนี่ยมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ใส่มะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะแรกไปแล้วค่ะ ก็คนนะคะสักแป๊บหนึ่งค่ะ คนได้สักแป๊บหนึ่งแล้ว ให้เติมน้ำมะนาวลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะหลังจากใส่ไปที่สองช้อนโต๊ะแล้วค่ะ ตอนนี้ไอตัวน้ำนมเนี่ยมันจะแยกแยกชั้นออกมาแบบชัดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้แหละค่ะครีมชีส นี่จะเป็นแบบนี้นะคะต้องทำให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สลงไปก่อน หลังจากต้มนมเสร็จแล้วค่ะ ให้หากระชอนนะคะ ใส่หม้อไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หาผ้าขาวบางคลุมทับอีกทีนึงนะคะ จากนั้นนำน้ำนมที่เราต้มค่ะ ใส่ลงไปเลย ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ไอตัวครีมชีสเนี่ยมันแห้งมากขึ้นค่ะ ส่วนน้ำที่ไหลลงไปด้านล่างนะคะ จะเรียกว่าหางนมค่ะ สามารถนำไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้นะคะ เพื่อนๆสามารถ ไป search หาตามอินเทอร์เน็ตค่ะว่าไอตัวหางนมเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้าง หากใช้ได้ ตามวัตถุประสงค์ของเพื่อนๆนะคะ ก็เก็บเอาไว้ค่ะ พักครีมชีสในผ้าขาวบาง ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ มันน่าจะแห้งใช้ได้แล้วค่ะ ปาก็จะนำเอาไปปั่นนะคะ เพื่อให้เนื้อมันละเอียดขึ้นค่ะ นำใส่โถปั่นแห้งเลยนะคะ ก่อนที่จะนำเอาครีมชีสไปปั่นค่ะ ปาจะเพิ่มเติมรสชาติให้กับครีมชีสด้วยเกลือป่นนะคะ กะเอาได้เลยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นก็นำเอาไปปั่นได้เลยค่ะ ก่อนนำไปปั่นนะคะ อันนี้ จะให้ดูเนื้อมันก่อนค่ะ ตอนนี้มันจะยังไม่ไม่เนียนนะคะ แล้วก็ไม่ละเอียดมาก มันจะหยาบๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็นำเอาไปปั่นกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูหน้าตาหลังจากปั่นนะคะ เนื้อมันจะละเอียดขึ้นค่ะ หากครีมชีสแห้งเกินไปสามารถนำเอาหางนมมาเติมลงไปได้นะคะ เวลาปั่นแต่อย่าใส่เยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลว หลังจากปั่นครีมชีสเสร็จแล้วค่ะ ก็หาภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ เก็บครีมชีสเอาไว้ใช้ค่ะ ครีมชีสเนี่ยสามารถต่อยอดทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ วิธีการเก็บครีมชีสค่ะ ก็หาฝาปิด ให้มิดชิดหน่อยนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะ อันนี้ก็จะเก็บได้ที่ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ โดยประมาณนะคะที่ปาเก็บ หากจะนำครีมชีสใช้งานเลยก็สามารถทำได้เลยนะคะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำครีมชีสไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ